มาถึงที่ผู้สิที่1สามครับไลฟ์สเตจท้องเรืนะครับก็จะมี8สมาชิกด้วยกันนะก็จะมีพี่รุ้ระน้ำแข่งนะครับวิกตอเรียดิเก็ตหัสนีคุ้งศิลป์อลิสาบุญกิมปรีชาคงขาวสิริคงสับมาชาลีเจริญรศุขจิรายุสิริรัตน์นะครับทีนี้ก็จะมีสมาชิก8คนด้วยกันนะฮะ เขาจะมีเดี๋ยวคอยดูนะว่าเก้าอี้แล้วก็กระเป๋าจะมีส่วนร่วงอะไรนะฮะน้องบอกเดี๋ยวหานศอกนะนะพิธีกรนั่นนะ่นะนะอ่ะพร้อมแล้วกัเสียงรบมือกับลากเต่ทัเปอร์นี่ดูเป็นการสแสดงน่าสญญนใจดูเป็นการสแสดงไงน่าสนใจ

แล้ว mm hmm. ที่หนึ่งแล้วเนี่ย